สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องสารกำจัดวัชพืช ต่อมาเป็นกลุ่มที่มีชื่อว่านะครับ Amino acid systhesis inhibitor พวกนี้เนี่ยเกี่ยวกับกระบวนการยับยั้งการสร้างอะมิโนคือกรดอะมิโนที่สร้างขึ้นมาในพืชนั่นเองนะครับ พอไปยับยั้งปุ๊บมันก็จะชะงักการเจริญเติบโต แล้วก็มันจะเกิดอาการเหลืองแล้วก็แห้งตายไปในที่สุดนะครับ กลุ่มพวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มที่ยับยั้งการสร้างกรดอะมิโนนะครับไปดูกันว่ากลุ่มย่อยเนี่ยจะมีกี่กลุ่มนะครับก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับที่พอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ เพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลทั่วไปนะครับเช่นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดี ที่ รับผู้ป่วยที่ยากไร้ผู้ป่วยอนาถาหรือเด็กต่างๆที่อยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับถ้าท่านใดมีจิตศรัทธาสามารถบริจาคได้ในบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้นะครับสามารถดูใต้คลิปตรงรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมแนบบัญชีไว้ตรงนั้น ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่บริจาคไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลนะครับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีที่ผมนำข้อมูลมาเล่าให้พี่น้องเกษตรกรฟังในวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับขอทำความเข้าใจนิดหนึ่งเรื่องการแบ่งกลุ่มที่โรงพยาบาลก็ได้เขียนไว้นะครับ การแบ่งกลุ่มเนี่ยโดยทั่วไปสารเคมีเนี่ยพวกกำจัดวัชพืชมันจะมีแบ่งหลายกลุ่มอันนี้ตัวอย่างนะครับ เช่นสารเคมีที่ใช้เตรียมดินก่อนปลูกนะครับแล้วก็ หลังหว่าน สารเคมีที่ใช้ในการหว่านไปแล้วแล้วก็ใช้คุมนะครับก็เรียกว่ายาคุม แล้วก็ใช้หลังจากพืชงอกพ้นดินขึ้นมาแล้ว แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องแบ่งตามกลไกการเกิดพิษต่อพืชนะครับเช่นมีฤทธิ์เฉพาะเจาะจงในการทำลายพืชบางชนิด แล้วก็เป็นสารเคมีที่ทำลายเมื่อถูกสัมผัสใบ อะไรพวกนี้เช่นพวกไกลโฟเซตพวกพาราควอตอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่5นะครับสารเคมีทำลายเมื่อถูกดูดซึมเข้าไปในระบบเลี้ยงน้ำ และอาหารของพืชนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการแบ่งตามโครงสร้างเคมี ก็จะเห็นว่าการแบ่งกลุ่มเนี่ยมันมีการแบ่งอยู่หลายแบบนะครับแต่การแบ่งกลุ่มในคลิปที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับของโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนะครับ แบ่งตามกลไกการออกฤทธิ์ในพืชนะครับ ตามที่ผมกล่าวมากลุ่มแรกตัวนี้เป็นกลุ่มที่2นะครับ ตัวนี้เนี่ยหัวข้อใหญ่คือการแบ่งตามกลไกการออกฤทธิ์และ จะมีแบ่งย่อยตามโครงสร้างทางเคมีเป็นกลุ่มย่อยลงไปนะครับอันนี้ในคลิปนี้นะครับถ้าไปดูใน ของฉลากของสารกำจัดพืชพวกนี้มันจะมี กลุ่ม A O B อะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับแต่ เนี่ยผมนำ รวบรวมข้อมูลมาเป็นกลุ่มย่อยเพื่อให้เข้าใจง่ายในการฟังนะครับมาดูกันว่า Amino acid synthesis inhibitor เนี่ยสารเคมีที่กำจัดวัชพืชกลุ่มนี้เนี่ย ทำงานกันยังไงนะครับสารเคมีกลุ่มนี้นะครับเป็นสารยับยั้ง นะครับในการทำงานของเอนไซม์ที่เฉพาะเจาะจง ในการสร้าง amino acid คือ ในต้นพืชเนี่ย มันจะมีเอนไซม์ที่ในการ ใช้ในกระบวนการสร้าง amino acid Amino acid เนี่ยที่ผมเคยพูดไปหลายคลิปเนาะมันเป็นส่วนย่อยของโปรตีน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือพืชก็ตามเรียกว่ากรดอะมิโนนะครับ amino acid เป็นภาษาอังกฤษถ้าภาษาไทยก็เรียกว่ากรดอะมิโนนะครับ กรดอะมิโนเป็นตัวในการสร้างโปรตีนอะไรต่างๆในต้นพืชหรือคนก็ตามนะครับ ถ้ามันยับยั้งเอนไซม์พวกนี้ได้ amino acid ก็จะไม่ถูกสร้างขึ้น นะครับและพืชก็จะลดการเจริญเติบโตแล้วก็ตายลงในที่สุดอันนี้เป็นกระบวนการยับยั้งของสารเคมีกลุ่มนี้ก็คือ Amino acid synthesis inhibitor นะครับและถามว่ากลุ่ม Amino acid synthesis inhibitor เนี่ยมันมีกี่กลุ่มย่อยนะครับกลุ่มย่อยนี่หมายถึงแบ่งย่อยตามโครงสร้างทางเคมีนะครับ กลุ่มใหญ่นั่นก็คือยับยั้งการสังเคราะห์กรดอะมิโน แล้วภายในการสังเคราะห์กรดอะมิโนเนี่ยมีกลุ่มย่อยอีกซึ่งแบ่งตามโครงสร้างทางเคมีเนี่ย ดังต่อไปนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นกลุ่มย่อยของพวก amino synthesis inhibitor กลุ่มที่1นะครับ imidazolinone นะครับเป็นกลุ่มแรกกลุ่มที่2ซัลโฟนิลยูเรียกลุ่มที่3 triazolopyrimidine นะครับกลุ่มที่4 pyrimidinyl benzoate กลุ่มที่5 sulfonyl aminocarbonyl triazolinone นะครับกลุ่มที่6 glycine กลุ่มที่7 phosphonic acid ตัวนี้เป็น7กลุ่มนะครับ7กลุ่มที่แบ่งตามโครงสร้างทางเคมี ภายใต้กลุ่มใหญ่ก็คือยับยั้งการสร้างกรดอะมิโนนั่นเองนะครับมาดูกลุ่มย่อยที่1นะครับ ที่มีชื่อว่า imidazolinone นะครับกลุ่มนี้มีอะไรบ้างกลุ่มย่อยที่1 imidazolinone เนี่ยนะครับประกอบด้วยสารเคมีอยู่2ชนิดนะครับก็คือ imazapyr นะครับตัวแรกเนี่ยคือ imazapyr ตัวหนังสือสีดำนะครับ ตัวหนังสือสีชมพูเนี่ยคือสารตัวที่2ชื่อว่า imazacetapyr นะครับ imazacetapyr อันนี้เป็นชื่อสารนะครับ กลุ่มหนึ่งเนี่ยมีสารอยู่2ตัวนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับด้านขวามือเนี่ยถ้าตามแบ่งกลุ่มเนี่ยมันจะเป็นสารกลุ่ม B นะครับเป็นสารกลุ่ม B ถ้าในกรมวิชาการเขาแบ่งแต่นี้ผมจะรวมไว้มันอยู่ในกลุ่มพวก ยับยั้งการสร้างกรดอะมิโนนะครับ ขวดเขียวเนี่ยเป็น imazapyr นะครับ ขวดสีเหลืองๆเนี่ยนะครับเป็นอิมาเซทาเพอร์นะครับที่มีขายตามท้องตลาดบ้านเราที่มีในปัจจุบันนี้นะครับคุณสมบัตินะครับตัวแรกก็คืออิมาซาเพอร์เนี่ยมีคุณสมบัติ ใช้ก่อนวัชพืชงอกในอ้อยนะครับเพื่อกำจัดวัชพืชใบแคบเช่น หญ้านกสีชมพูหญ้ารังนกหญ้าปากควายและหญ้าตีนกา นะครับย้ำนะครับอิมาซาเพอร์ตัวนี้ใช้ก่อนวัชพืชงอก จริงๆไม่เฉพาะแต่ในอ้อยแต่เขานิยมในอ้อยพืชอื่นมันก็ใช้ได้นะครับถ้าเป็นหญ้าพวกนี้นะครับตอนนี้เนี่ยอิมาซาเพอร์เนี่ยนะครับ ราคาในท้องตลาดเนี่ย250 ซีซีเนี่ย แพงมากนะครับ ประมาณ986 บาท อันนี้เป็นยาบวกนะครับ อิมาซาพิกบวกอิมาซาเพอร์นะครับเป็นประมาณ986แต่โดยตัวอิมาซาเพอร์เองก็อยู่ประมาณ 400-500 ประมาณนี้นะครับก็แพงพอสมควรเนาะนะครับตัวต่อมานะครับตัวที่2ก็คืออิมาเซทาเพอร์นะครับตัวนี้เนี่ย ใช้ก่อนและหลังวัชพืชงอกในระยะเริ่มต้นในถั่วเหลืองถั่วลิสงเพื่อควบคุมวัชพืชใบแคบนะครับเช่น หญ้านกสีชมพูหญ้าปากควายหญ้ารังนก หญ้าหางหมาจิ้งจอก ถ้าเป็นพวกใบกว้างก็เช่นธงเทงผักเบี้ยหิน ผักโขมหินกระเมงตีนตุ๊กแกกกกทรายแห้วหมูอะไรพวกนี้นะครับ ที่ใช้นิยมใช้ในถั่วเหลืองถามว่าใช้อย่างอื่นได้ไหมได้เหมือนกันแหละครับถ้าเป็นหญ้าพวกนี้มันก็ใช้ได้หมดแต่เขานิยมใช้ในพวกถั่วเหลืองถั่วลิสงอะไรพวกนี้ อิมาเซทาเพอร์นะครับอิมาเซทาเพอร์เนี่ยนะครับในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยถ้าอยู่ใน ประมาณ 5.3% เนี่ย ก็อยู่ประมาณ350 บาทนะครับกลุ่มที่ 1 ผ่านพ้นไปนะครับมาสู่กลุ่มย่อยที่2นะครับก็คือกลุ่มซัลโฟนิลยูเรียนะครับกลุ่มซัลโฟนิลยูเรียเนี่ยมีสารอยู่3ตัวนะครับ 1. เบนซัลฟูรอนเมทิลนะครับ 2. เมทซัลฟูรอนเมทิล 3. ไพราโซซัลฟูรอนเมทเอทิลนะครับขออภัยเอทิลนะครับ สาร3ตัวนี้อยู่ในกลุ่มซัลโฟนิลยูเรียและมีขายในบ้านเราทั้ง3ตัวเลยนะครับตัวแรกนะครับเบนซัลฟูรอนเมทิลตัวนี้ ใช้หลังวัชพืชงอกนะครับ ในนาหวานน้ำตมเพื่อกำจัดพวกวัชพืชใบกว้างเช่นผักปอดนาเทียนนา ถ้าเป็นพวกกกก็เช่นกกทรายกกขนาดหนวดปลาดุกนะครับอันนี้ใช้วัชพืชหลังงอกนะครับตัวต่อมานะครับเมทซัลฟูรอนเมทิลคือตัวที่2นะครับ พวกนี้ก็ใช้วัชพืชหลังงอกเหมือนกัน ในข้าวนาหวานน้ำตมเช่นวัชพืชใบกว้างเช่น ผักปอดนาเทียนนาวัชพืชเช่นประเภทกกก็มีกกขนากกทรายหนวดปลาดุกพวกนี้ ใช้เมทซัลฟูรอนเมทิลได้นะครับตัวที่3นะครับไพราโซซัลฟูรอนเอทิลนะครับตัวนี้เนี่ย ก็ใช้ในวัชพืชหลังงอกเหมือนกันนาหวานน้ำตมนาหวานอะไรพวกนี้นะครับ กำจัดวัชพืชใบกว้างเช่นผักปอดนาเทียนนาสโนหางไก่ ประเภทกบก็จะมีแห้วหมูหนวดปลาดุกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทั้ง 3 ตัวเนี่ยก็มีขายในท้องตลาดบ้านเราไม่ว่าจะเป็น เบนซัลฟูรอนเมทิลเมซัลฟูรอนเมทิลไพราโซซัลฟูรอนเอทิลนะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับตัวนี้เป็นสารบวกพวกเบนซัลฟูรอนเมทิลบวกกับควินโคเรกนะครับจริงควินโคเรกเนี่ยเขาก็แยกเนาะนะครับ ถ้ามันรวมกันเนี่ยตัวนี้ประมาณ100กรัมนะครับ เป็นผงเนาะ100กรัมเนี่ยประมาณ159บาท ถ้า1กิโลก็จะประมาณ 1,590 บาทนะครับอันนี้ก็ ถือว่าแพงเพราะมันเป็นยาบวกไม่ได้แพงนะครับต่อมานะครับตัวเมทซัลฟูรอนเมทิลตัวนี้ประมาณ150บาทนะครับ ต่อมานะครับตัวนี้ไพราโซนซัลฟูรอนเอทิลนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก199บาทนะครับอันนี้ที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยมีใน Lazada Shopee ออนไลน์ทั่วไปนะครับหลังจากผ่านกลุ่มย่อยที่2นะครับมาอยู่กลุ่มย่อยที่3กลุ่มย่อยที่3ก็คือ ไตรอะโซโลไพริมิดีนนะครับไตรอะโซโลไพริมิดีนตัวนี้เป็นกลุ่มย่อยที่3นะครับกลุ่มย่อยที่3นี้นะครับมีสารอยู่2ตัวก็คือไดโคซูแรมนะครับก็คือ เป็นสารที่ไม่ได้พบในบ้านเราหรอกตัวไดโคซูแรมเนี่ยแล้วก็ตัวที่2ก็คือเมโซซูแรมอันนี้ก็ไม่ได้ขายในบ้านเราอันนี้เอามาให้ดูก็คือของต่างประเทศเนาะนะครับเป็นยากำจัดวัชพืชอีกตัวหนึ่ง ที่อยู่ในกลุ่มย่อยที่3กลุ่มยับยั้งการสร้าง กรดอะมิโนนะครับต่อมานะครับเป็นกลุ่มย่อยที่4ก็คือไพริมิดินิลเบนโซเอตนะครับไพริมิดินิลเบนโซเอตเนี่ยมีสารอยู่2ตัวที่ขายอยู่ในบ้านเรานะครับก็คือ บิสไพรูแบคโซเดียมตัวที่2ก็คือไพริเบนซ็อกซิมนะครับไปดูกันว่า2ตัวเป็นยังไงบ้างนะครับตัวแรกก็คือบิสไพรูแบคโซเดียมนะครับเราคงจำกันได้ในช่วงหนึ่งมันก็จะบูมอะแพงมากเลยตัวนี้นะครับปัจจุบันนี้ก็ยังแพงเหมือนเดิมนะครับ การใช้ประโยชน์ก็คือใช้วัชพืชอะไรครับหลังวัชพืชงอก ในนาหวานน้ำตมนาดำนะครับ ก็มาจัดวัชพืชได้ทั้งใบแคบใบกว้างกกต่างๆแล้วก็สารตัวนี้ไม่มีผลกระทบต่อข้าวข้าวไม่แดงไม่งัน อันนี้ต้องพิสูจน์เองนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะแดงจะงันหรือเปล่าบางทีก็แล้วแต่ความเข้มข้นด้วยนะครับ บิสไพรูแบคโซเดียมเนี่ยมันจะมีหลายบริษัท แต่ที่เข้ามาใหม่ๆที่ดังๆผมก็เห็นเป็นของ TJC พวก โนมินีอะไรพวกนี้มันจะเป็นบิสไพรูแบคโซเดียมนะครับปัจจุบันก็มีขายท้องตลาดหลายบริษัทนะครับตัวที่2นะครับก็คือไพโรเบนซ็อกซิมไพโรเบนซ็อกซิมเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือกำจัดวัชพืชหลังงอกเหมือนกันนะครับ กำจัดวัชพืชใบแคบใบกว้างและพืชตระกูลกบเหมือนตัว บิสไพรูแบคโซเดียมนะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็คือตัวบิสไพรูแบคโซเดียมสูตรน้ำตัวนี้ก็389 บาทนะครับอันนี้ก็500 ซีซีก็ถือว่าแพงพอสมควรถ้าลิตรหนึ่งก็ประมาณสัก 700-800 ในปัจจุบันนี้นะครับแต่ก่อนอาจจะไม่แพงเท่านี้ปัจจุบันนี้มันขึ้นราคานะครับตัวต่อมานะครับก็คือตัวไพริเบนซ็อกซิมนะครับ ใช้วัชพืชหลังงอกตัวนี้เนี่ย1ลิตรอยู่ประมาณสัก900 บาทนะครับ อันนี้เป็นราคาปัจจุบันเนาะราคาวันที่ทำคลิปเนี่ยเดือนกรกฎาคมปี 65 นะครับหลังจากผ่านกลุ่มย่อยที่ 4 แล้วนะครับมาดูกลุ่มย่อยที่ 5 นะครับก็คือ ซัลโฟนิลอะมิโนคาร์บอนิลไตรอะโซลิโนนนะครับกลุ่มย่อยที่5เนี่ยประกอบด้วยสาร 2 ตัวก็คือ ฟลูคาบาโซนโซเดียมและก็ตัวที่2โพรคาบาโซนโซเดียมดีหน่อยที่ 2 ตัวนี้ ไม่มีจำหน่ายในบ้านเรานะครับมาดูกลุ่มย่อยที่6นะครับก็คือกลุ่มไกลซีนคุ้นๆไหมครับ ไกลซีนนี่ใช้เยอะมากเลยนะครับตัวนี้ไกลซีนเนี่ยมีสารอยู่2ตัว 1 ที่เราคุ้นกันได้ฮิตติดหูเลยนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นสารควบคุมก็คือไกลโฟเซต นะครับตัวที่2ซัลโฟเซตซัลโฟเซตเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นในบ้านเรานะครับ เราจะคุ้นๆอยู่เฉพาะตัวไกลโฟเซตนะครับเหมือนภาพด้านขวาเนี่ยเพราะไกลโฟเซตแต่ก่อนนี้ใช้ได้ปัจจุบันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่เป็นตัวควบคุมของกลุ่มวิชาการเกษตรนะครับคุณสมบัติของไกลโฟเซตนะครับ กำจัดพืชแบบไม่เลือกทำลายนะครับแล้วก็ออกฤทธิ์แบบดูดซึม โดยเข้าทางใบได้ส่วนต่างๆโดยมันจะกำจัดหญ้าได้ทุกชนิดเลยนะครับเพราะพวกนี้แบบไม่เลือกทำลายมันถูกพืชไหนมันทำลายหมดพูดง่ายๆทำลายแบบดูดซึมนะครับฆ่าหญ้าแบบตายถึงรากถึงโคนเลย กำจัดพืชใบแคบเช่นหญ้าตีนกาหญ้าปากควายวัชพืชใบก้างเช่นกระดุมขนบานไม่รู้โรยอย่าว่าแต่วัชพืชพวกนี้เลยครับขนาดยูคาเนี่ยเอาไปเทลงใส่ตอเนี่ยยังตายเลยนะครับ มันดูดซึมลงรากเนี่ยเห็นเขา ผมไป ทำงานแล้วก็เห็นเขาเทลงใส่เนี่ยเขาก็ใช้ในการทำลาย เหง้ายูคาเหมือนกันนะครับไอตัวไกลโฟเซตเนี่ยไกลโฟเซตก็มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับส่วนใหญ่จะเป็นขนาด4ลิตรปัจจุบันนี้4ลิตรเนี่ยก็อยู่ประมาณ929บาทแต่ก่อนไม่ถึงประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนเมื่อก่อนที่จะมีวิกฤตโควิด นับย้อนไปประมาณสัก 7-8 ปีนะครับ มันจะอยู่สักประมาณลิตรละ400กว่าบาทนี่แหละนะครับ แล้วก็พอวิกฤตโควิดแล้วเกิดสงครามมันก็ยิ่งเพิ่มราคาเข้าไปด้วย อันนี้เฉพาะตัวไกลโฟเซตนะครับ4ลิตร929บาท ถ้าสั่งออนไลน์ก็ตกไป1,000 กว่าบาทนั่นแหละนะครับมาดูกลุ่มย่อยกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มที่ 7 กลุ่ม phosphonic acid นะครับกลุ่ม phosphonic acid เนี่ยมีสารอยู่ตัวเดียวก็คือกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมคุ้นไหมครับ คือผมเคยได้ทำคลิปไปแล้วนะครับเกี่ยวกับพาราควอตไกลโฟเซตกลูโฟซิเนต นะครับเคยทำคลิปไปแล้วยังไงลองย้อนไปดูนะครับคุณสมบัติพวกนี้นะครับกลูโฟซิเนตเนี่ยสามารถกำจัดวัชพืชได้หลายชนิดนะครับเช่นพวกหญ้าใบกว้างใบแคบ วัชพืชฤดูเดียวและข้ามปีแต่ไม่นิยมเอาไปใช้ควบคุมวัชพืชข้ามปี เพราะมันมีรากเหง้าไหลใต้ดินเนี่ยพวกนี้จะขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับ กำจัดวัชพืชในสวนปาล์มยางพาราผลไม้พวกนี้ใช้กลูโฟซิเนตเพราะว่าพาราควอตเขาไม่ให้ใช้แล้วปัจจุบันนี้นะครับ รวมถึงบริเวณคันนาก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ กลไกการออกฤทธิ์ก็ออกฤทธิ์แบบพาราควอตแต่การทำลายเหมือนไกลโฟเซตเพราะอะไรครับ เพราะว่า เวลาฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะดูดซึมเข้าไปในใบพืชเหมือนไกลโฟเซต แต่การทำลายเนี่ยมันซึมไปถึงตรงไหนเนี่ยมันจะทำลายเฉพาะจุดนั้น มันจะไม่ลามไปนะครับ อันนี้เป็น ลักษณะของกลูโฟซิเนตก็คือออกฤทธิ์แบบพาราควอตแต่ทำลายเหมือนไกลโฟเซตนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมที่ขายท้องตลาดทั่วไป4 ลิตรก็ประมาณ 890 บาท ถ้าเทียบราคากับไกลโฟเซตเมื่อกี้เนี่ย ไล่เลี่ยไกลโฟเซตเนาะไกลโฟเซต929 ตอนนี้เป็น 890 ห่างกันอยู่ประมาณ 40 บาทนะครับ ก็สุดท้ายก็ไม่พ้นนะครับคำเตือนว่าสารเคมีพวกนี้เนี่ย เป็นอันตรายทั้งนั้นไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคแล้วก็อันตรายเหล่านี้นะครับ สารกำจัดวัชพืชหลายกลุ่มตรงกลุ่มที่พูดอยู่เนี่ยนะครับ ในแง่ความเป็นพิษต่อมนุษย์แล้วเนี่ยมันเป็นพิษโดยฉับพลันและเป็นส่วนใหญ่เป็น local effect เช่น ระบบทางเดินอาหารจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องท้องเสียนะครับ แล้วก็ทางเดินหายใจก็จะมีอาการระคายเคืองหายใจไม่สะดวกเลยพวกนี้ก็คือพูดง่ายๆถ้าได้รับเยอะก็ เตรียมตัวครับ หมายถึงว่ากลับบ้านเก่าได้เลย ถ้าได้รับเยอะ แต่ว่าถ้ารับไม่เยอะก็ จะมีอาการเหล่านี้ให้เห็น แล้วก็ อาการสุดท้ายที่เป็นก็คือเป็นมะเร็ง นะครับ มะเร็งความดันเบาหวานเป็นหมดทุกอย่างเลยแต่ตัวร้ายก็คือมะเร็ง แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ เพราะนั้น การใช้สารพวกนี้ ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง ถ้าเลิกได้เลิก นะครับ ผมขอย้ำเสมอว่าถ้าเลิกได้เลิก บางคนก็สงสัยเอ้า ถ้าให้เขาเลิก แล้วทำคลิปมาทำไมนะครับ ก็คือทำคลิปไปว่า สารเคมีแต่ละกลุ่มเนี่ยมันออกฤทธิ์ยังไงนะครับ บางทีใช้สารกลุ่มนี้ไม่ตาย เราก็ควรสลับไปใช้สารกลุ่มใหม่ ในเขาเรียกว่าอะไร ในปริมาณที่พอเหมาะ ก็คือ ถ้ามันจะเป็นพิษเนี่ยให้มันเป็นพิษน้อยที่สุดนะครับ ก็คือเป้าประสงค์ของการทำคลิปในช่องของผมนะครับ ผมเองเนี่ยนะครับ ก็อยากบอกว่าถ้าเป็นน้องเกษตรกรท่านใดเนี่ย เคยเห็นนะครับว่าการใช้อินทรีย์บางทีมันก็ไม่ทันการ ปัจจุบันนี้มันมีหลายอย่างเนาะพี่น้องเกษตรกรจะมีเรื่อง การส่งลูกเรียน การหาเงินหาทองอะไรพวกนี้ มันไม่ทันการ ถ้าจะกำจัดวัชพืชในลักษณะที่เป็นแบบว่าเป็นแบบอินทรีย์เนี่ยเราก็จะลำบากนะครับ จึงหันมาใช้สารเคมีกันเป็นส่วนใหญ่ แต่เพราะฉะนั้น พอหันมาใช้สารเคมีเนี่ยถ้าเลิกไม่ได้เราก็ต้องใช้ให้มันถูกวิธีนะครับ แล้วก็เลือกสารเคมีให้มันเป็น แต่ผมก็ย้ำเสมอว่าถ้าเลิกได้เลิกนะครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารกำจัดวัชพืช นะครับ กลุ่มพวก Amino acid synthesis inhibitor นะครับ ก็คือกลุ่มยับยั้งในการสร้างกรดอะมิโนของพืช ก็คือ มันมีทั้งหมด 7 กลุ่มเนี่ยนะครับ กลุ่ม 6 ก็คือไกลโฟเซต กลุ่ม 7 ก็คือกลูโฟซิเนตนะครับ มันมีหลายกลุ่มเนาะมีหลายกลุ่มย่อยพูดง่ายๆแบ่งตามโครงสร้างทางเคมี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ 7 กลุ่มเนี่ยยับยั้งการสร้างกรดอะมิโนคือพ่นไปแล้วเนี่ย มันจะค่อยๆเหลืองแล้วก็ตายในที่สุดนั่นเองคือกลุ่มไหนมันก็ตายหมดแหละนะครับแต่เขาแยกเป็นกลุ่มให้ดูว่ามันออกฤทธิ์ตรงส่วนไหนของพืชวัชพืชที่เราพ่นลงไปนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ความรู้สึกตัวเป็นรากเหง้าของบุญ ความไม่รู้เป็นรากเหง้าของบาป หลวงพ่อเทียนจิตตสุโภเพียงเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของจิต อย่าไปบังคับให้จิตไม่ให้คิด อย่าไปพยายามป้องกันหรือกำจัดความคิด คนส่วนใหญ่ต้องการทำจิตให้สงบ เขาเหล่านั้นไม่ต้องการให้จิตใจคิด นั่นเป็นความเข้าใจของคนอื่น แต่ในทัศนะของข้าพเจ้าแล้ว เราควรปล่อยให้จิตใจนึกคิด ยิ่งมันคิดมากเราก็ยิ่งรู้ หลวงพ่อเทียนจิตตสุโภวัดสนามใน สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ